วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมผานบุกเบิกของ NASA นะท่านผู้ชม นะครับ สเปคเป็นผานสามโครงสี่จานยี่สิบหกนิ้วนะ อ่านะครับ เหล็กหน้าสี่นิ้วนะครับโครงเหล็กหน้าสี่นิ้วอย่างหนาเลยนะ นี่ เหล็กหนามากนะครับ แล้วก็ จานไถสามารถใส่จานยี่สิบหกนิ้วได้แล้วก็ยี่สิบแปดนิ้วได้นะท่านผู้ชม อ่าเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ก็เราสั่งเป็นสเปคยี่สิบหกนิ้วเนาะนะครับถ้ายี่สิบแปดนิ้วมันก็จะสูงขึ้นมาอีกประมาณ ประมาณนิดนึงประมาณอีกหนึ่งเซนนะครับเอ้ยหนึ่งนิ้วนะครับประมาณนี้ ก็สามารถใส่จานยี่สิบหกนิ้วได้แล้วก็ยี่สิบแปดนิ้วได้นะ กระทู้ผานนะครับกระทู้ผานก็เป็น อ่าเป็นบัวใหญ่นะท่านผู้ชม นะครับใส่ลูกปืนตัวใหญ่เลยนะสาม สอง หนึ่ง ห้านะครับตัวนี้นะ อ่าเป็นลูกปืนบัวใหญ่ขาใหญ่ด้วยตัวนี้นะ เหล็กหนาพิเศษนะครับออกแบบมาให้รับแรงดึงแรงฉุดได้ดีนะท่านผู้ชม นะครับน็อตก็เป็นน็อตหกหุนนะน็อตยึดกระทู้ผานนะครับเป็นน็อตหกหุนนะครับผมหกตัวนะล็อกด้วยน็อตหกตัว หนาแน่นแข็งแรงแน่นอนนะอ่าตัวนี้นะเรามาดูชุดหางกระดกเนาะชุดขัดท้ายนะครับ ชุดขัดท้ายก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เนื้องานสวยมากนะครับท่านผู้ชม เนื้องานนี้ยังสวยเลยนะ อ่าสามโครงสี่นะครับสามารถซื้อกระทู้นะครับอีกหนึ่งกระทู้มาใส่นะครับได้เป็นสี่ สี่ใบได้เลยนะตัวนี้นะ อ่านะครับ งานสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยมันเป็นเหล็กหน้าสี่ครับท่านผู้ชม นะครับโครงไถส่วนมากเนี่ยนะครับเขาจะใช้ เหล็กเหล็กคานหลักเนี่ยจะเป็นเหล็กสามนิ้วนะแต่ตัวนี้วัดสี่นิ้วเลย นะครับความใหญ่จะเท่ากับพวกไคเฮงหลีครับท่านผู้ชม นะตัวนี้นะ อ่านะครับสลักเป็นสลักใหญ่นะตัวนี้เหมาะสำหรับรถใหญ่นะ ถ้าเป็นคูโบต้าตัวนี้ก็ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า ขึ้นไปนะ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม เจ็ดสิบ พวกเนี้ยนะครับ แปดห้า แปดแปด เก้าห้า เก้าแปด พวกเนี้ยหนึ่งร้อยแปดก็ยังได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นจอห์นเดียก็ ห้าศูนย์ ห้าห้า อี ขึ้นไปนะ นิวฮอลแลนด์ก็ห้าสิบ อ่านิวฮอลแลนด์ก็เป็นตัวสี่ สี่จุดห้าห้านะอ่า สี่จุดหกห้า ขึ้นไปใส่ได้นะครับพวกนี้นะ อ่านะครับ มีสองสีให้เลือกนะครับท่านผู้ชมมีสีส้มแล้วก็สีเขียวด้านหลังนะครับอ่าอยู่ด้านหลังนะมีให้เลือกหลายตัวเลยสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ มองหาผานบุกเบิกอยู่นะอ่านะครับ คุณภาพดีราคาไม่แพงเนาะอ่าสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดยี่สิบสี่นิ้วนะท่านผู้ชม นะครับยี่สิบสี่นิ้วเป็นโครงเล็กนะครับตัวนี้ อ่า เรามีสต็อกทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะครับ มีผานสี่มาให้ด้วยนะ นี่นะ ผานสี่นะครับ สี่โครงสี่จาน ยี่สิบหก นิ้วนะครับผมก็เป็นโครงเดียวกันกับสามโครงสี่ครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสี่โครงสี่ก็สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบ คลองไถที่มันเยอะขึ้นนะครับผมคือหน้างานมันจะไถได้เร็วขึ้นนะนะ อ่านะครับ แต่ว่า ความลึกของเนื้องานเนี่ยมันจะสู้ผานสามไม่ได้นะผานสามไถเขาลึกกว่าไถละเอียดกว่านะครับ อ่าผานสี่มันก็ ไถได้ไม่ลึกเท่าผานสามนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันได้ อ่ารอบที่เร็วกว่านะครับ นั่นเองอ่านะตัวนี้นะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจผานบุกเบิกเนาะ นะครับผมเอาไว้ใช้ ไถบุกเบิกนะครับในไร่เนาะนะครับไร่มันสำปะหลังไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดก็ใช้ผานพวนกันเนาะ <laughs> นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่คุณทวีแท็กเตอร์ของเรานะเรามีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้า กรณีที่คุณลูกค้าอยากผ่อนเราก็มีให้ผ่อนได้นะ อันนี้ก็เป็นผาน สับใบนะครับผานสับหมกนั่นแหละของค่าย เค เค เนาะ นะครับ ใบหลักสามใบนะครับใบสับสามใบเนาะ ตัวใหญ่มากนะตัวนี้หนักตันสามนะครับ หนักมากโคตรหนักเลยนี่ <laughs> นะครับมีบริการทั้งเงินสดเงินผ่อนนะนอกจากชุดไถแล้วเราก็มีพวกโรตารี่นะครับ เครื่องปลูกอ้อยมีอะไรมากมายเยอะแยะอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์เนาะ นะครับสำหรับผู้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์นะ อ่าโทรเข้ามาได้นะครับผมนี่นี่ก็เป็นเครื่องปลูกอ้อยนะ นี่นะครับ